คำอธิษฐานบารมีพุทธบุตร เธอทั้งหลาย มีชาติก็ต่างกัน มีชื่อก็เพี้ยนกัน มีโคตรก็แผกกัน มีตระกูลก็ผิดกัน พากันละเหย้าเรือน มานุ่งห่มผ้าขาว เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ร่วมกับผู้ประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อมีผู้ถามว่า ท่านทั้งหลายนี้เป็นพวกไหน เธอทั้งหลายพึงตอบเขาว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพวกพุทธบุตร ดังนี้เถิด ก็ผู้ใดแล มีศรัทธาตั้งมั่น เกิดขึ้นแล้วแต่รากแก้ว คืออริยมรรคประดิษฐานมั่นคง อันสมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่พรากไปได้ ควรเรียกผู้นั้นว่า เป็นบุตรเกิดแต่พระอุระ เกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค เกิดแต่พระธรรม เป็นผู้ที่พระธรรมเนรมิตขึ้น เป็นผู้รับมรดกพระธรรม ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคำว่า ธรรมกายก็ดี พรหมกายก็ดี ธรรมภูตก็ดี พรหมภูตก็ดี เป็นชื่อของพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เธอทั้งหลายจงตั้งจิตอธิษฐานบารมีอย่างนี้ว่า ขอข้าพเจ้าจงได้เป็นธรรมทายาทของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นโอรสอันพระธรรมเนรมิต เป็นพระสาวกของพระศาสดา อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น และขอข้าพเจ้าจงได้บรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุดในกาลอันสมควรด้วยเทอญ